สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภาโพสุวรรณ ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 2 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่าน เข้าสู่โครงการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรคมือเท้าปาก ประจำปีการศึกษา 2564 วัตถุประสงค์โครงการ เพื่อดูแล เฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรคมือเท้าปาก ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา ไม่ให้มีการแพร่ระบาด หรือมีการติดต่อของโรคมือเท้าปากในเด็กปฐมวัย เพื่อให้ผู้ปกครองศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับโรคมือเท้าปาก และร่วมกันป้องกันควบคุมโรคมือเท้าปากในเด็กปฐมวัย ต่อไปเชิญผู้ปกครองทุกท่าน รับความรู้เกี่ยวกับโรคมือเท้าปาก กับคุณหมอจากโรงพยาบาลศิริราชกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โรคมือเท้าปากเป็นภัยเงียบสำหรับเด็กๆที่มาพร้อมกับหน้าฝน และมีการแพร่กระจายได้รวดเร็ว บางครั้งอาจมีอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ มาเตรียมรับมือกับการดูแลบุตรหลานให้ห่างไกลจากโรคนี้กันค่ะ สาเหตุของการเกิดโรคมือเท้าปากในเด็ก
โรคมือเท้าปากในเด็กค่ะเกิดจากเชื้อไวรัสตระกูลเอนเทโรไวรัสนะคะแต่ตัวที่ทำให้เกิดโรคและดูรุนแรงที่สุดเรียกว่าเชื้อ EV71 โดยส่วนใหญ่เนี่ยการแพร่เชื้อก็เกิดจากการสัมผัสน้ำมูกน้ำลายของเด็กที่ป่วยรวมทั้งการสัมผัสอุจจาระของเด็กที่ป่วยถ้าหากว่าเด็กเขาดูแลความสะอาดไม่ดีเขาก็อาจจะเอาเชื้อเนี่ยไปปนเปื้อนบนของเล่นแล้วก็จะมีเด็กคนอื่นมาแตะต้องสัมผัสของเล่นแล้วก็ได้รับเชื้อต่อไป
ดูแลเด็กที่ป่วยอย่างไรไม่ให้แพร่เชื้อ
เมื่อเด็กเป็นโรคมือเท้าปากเนี่ยอาการจะไม่หนักมากและจะหายเองข้อสำคัญอย่าไปแพร่เชื้อต่อคือเด็กควรพักผ่อนอยู่บ้านและคุณพ่อคุณแม่ควรเฝ้าระวังอาการเพื่อจะดูว่ามีสัญญาณอันตรายที่จะเตือนให้รู้ว่าเด็กเนี่ยอาจจะเป็นชนิดรุนแรงได้ไหมโดยส่วนใหญ่เนี่ย 99.9% ของเด็กที่เป็นโรคมือเท้าปากจะไม่รุนแรงและมักจะหายเองได้ภายใน 4-5 วันหรือไม่เกิน 1 สัปดาห์ค่ะ
อาการเป็นอย่างไรเมื่อใดควรพบแพทย์
เด็กที่มีอาการมือเท้าปากเขาก็จะเจ็บปากนะคะ แล้วก็อาจจะมีไข้ บางคนก็อาจจะมีผื่นที่ตามตัวด้วยไม่ใช่แค่เฉพาะฝ่ามือฝ่าเท้า ในปากเขาก็จะมีแผลร้อนใน ส่วนเด็กที่มีอาการหนักนะคะเขาอาจจะมีอาการขึ้นสมองนะคะ อาการขึ้นสมองเนี่ยเด็กจะออกอาการเป็นซึม หรือบางคนก็อาจจะมีอาการเหมือนชักกระตุก อาการเหล่านี้เนี่ยเป็นอาการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรจะรีบนำเด็กไปพบแพทย์โดยด่วน หากไม่แน่ใจเมื่อเริ่มมีผื่นขึ้นที่มือที่เท้าที่ปาก ก็อาจจะไปพบแพทย์ได้เลยตั้งแต่ต้น เพื่อให้แพทย์แนะนำแล้วก็เฝ้าติดตามอาการต่อไปค่ะ
การจะทำให้ห่างไกลจากโรคมือเท้าปากได้ ก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพบุตรหลาน คอยสังเกตอาการ ทำอย่างไร ช่วงรักสุขภาพมีคำแนะนำค่ะ
ทำได้ง่ายๆ โดยการรักษาสุขอนามัยส่วนตัว จะต้องให้เด็กๆเนี่ยค่ะล้างมือบ่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงก่อนรับประทานอาหาร ไม่ใช้ของที่จะต้องเข้าปากร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นช้อน หลอดดูด หรือแก้วน้ำ เด็กป่วยควรพักผ่อนอยู่บ้าน ในสถานที่ที่มีเด็กอยู่รวมกันเยอะๆ ควรที่จะมีการรักษาสุขอนามัยให้กับเด็กๆ และทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ผู้ปกครองทุกท่านก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรคมือเท้าปากกับคุณหมอโรงพยาบาลศิริราชกันไปแล้วนะคะ ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมาของเรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ปกครองทุกท่านจะได้นำเอาความรู้ที่ได้ ไปดูแลเฝ้าระวังบุตรหลานของท่าน ให้ห่างไกลและปลอดภัยจากโรคมือเท้าปากได้นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ